สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวรถ Isuzu D-Max 3.0 SLX รถปี 2002 เกียร์ออโต้ สภาพสวยเดิม รถบ้านลำดับที่ 1 เจ้าของใช้มือเดียวออกป้ายแดง เลขไมล์วิ่ง 210,000 กิโลเมตร เครื่องยนต์ดีเซล 3,000 ซีซี อัตราเร่งดี เครื่องยนต์สมบูรณ์ ช่วงล่างแน่น ขับขี่ดีมาก ภายในสวยสะอาดมาก ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบ รถไม่เคยบรรทุกหนัก ช่วงล่างไม่มีสนิมค่ะ เจ้าของใช้รักษามาก รถสวยสภาพเดิมๆ บางๆ ทั้งคัน รถสภาพพร้อมใช้งาน ขอขายที่ราคา 169,000 บาท เล่มเอกสารพร้อมโอน สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0816462358 ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง The Best Used Car ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ